พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ซึ่งนุ่นนับแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวจะแนบวันที่ไว้ให้ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ วันที่นะคะที่เราจะทำนายก็คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเช็คพลังงานกัน ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นของคุณก่อนนะคะ อัศวินเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ จัดติดนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกัน พลังงานของคุณเป็นอย่างไร โอ้ พลังงานของคุณเป็นคิงดาบนะคะ ร้อนแรงอยู่เหมือนกัน เด็ดขาดนะคะ เอาแต่ใจพูดตรงหรือเปล่าเนี่ย ห้าดาบ เหมือนถูกปิดกั้นเลยอ่ะ อีกหนึ่งใบ โอ้โห หกดาบ ขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นมาอย่างไร ห้าเหรียญ แปดถ้วย อัศวินดาบ แปดเหรียญ อัศวินเหรียญและก็ แปดดาบ ดาบดาบเหรียญเหรียญเยอะเนาะ ดาบดาบเหรียญเหรียญเยอะมากๆเลยค่ะ พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของการทุ่มเท ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรักจะคิดช้าทำช้านะคะ ตัดสินใจช้า อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามา หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ หรือคนเข้ามาก็ไม่ค่อยถูกใจนะคะ เขาอาจจะมีคนในใจ หรือเขารู้สึกว่ายังไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นข้าราชการทหาร ตำรวจ หรือเป็นนักกฎหมายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้ เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะ เด็ดขาดตรงไปตรงมา ส่วนตัวคุณนะคะ คุณเองเป็นคนพูดจาตรง พูดจาแรงนะคะ ถ้ามั่นใจอะไรแล้วอ่ะ ก็คือตามนั้นเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆนะคะ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนจะถูกกดถูกข่มขู่หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของความรักอาจจะมีคนไม่เห็นด้วย หรือตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองมีจุดด้อยหรือมีคนคอยแบบว่า ทำร้ายคุณนะคะ คอยทำให้คุณแบบ คอยทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ แล้วตอนนี้คุณเหมือนคุณอยากพักอะคุณเหนื่อย หรือถ้าคุณเดินจากความสัมพันธ์จากใครมาคุณอยากกลับไปหาเขา หรือคุณรู้สึกอยากให้เขากลับมาเนาะ หรืออยากจะแบบอยากพักอยากหนีจากความวุ่นวายก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เรามองว่าคุณเองเนี่ยพยายามประคับประคองความสัมพันธ์กันมา ต่อให้จะมีใครไม่เห็นด้วย หมาเห่าหมากัดระหว่างทางหรือมีปัญหาคุณก็จะประคับประคองกันไป แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะคะ มันอาจจะมีความห่างกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้ช้ามากนะคะ แต่ก็ยังอยากไปต่อเนาะ เออได้อัศวินเหรียญเนี่ยคืออาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยคืบหน้าช้านะคะ รวมถึงมีปัญหาในความสัมพันธ์แล้วยังแก้ไขไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกิดจากตัวคุณหรือเกิดจากตัวเขานะ มันเหมือนมีปัญหาเรื้อรังมาที่เป็นปัญหาสะสมนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้แก้ปัญหานั้นนะคะ ปล่อยให้มันผ่านไปผ่านไป เหมือนกับไม่เคยเอาปัญหานั้นมาพูดกันเลยนะคะ เรื่องราวเป็นแบบนั้นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะไปต่อกันนะ ในช่วงของเอ่อ สิบหกถึงยี่สิบแปด นะคะ กุมภาพันธ์ ครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่นะคะ บอกมาด้วยความแม่นยำด้วยนะคะ กระเด้งออกมาหนึ่งใบคือเดอะฟู อยากเป็นอิสระ อยากได้รับความอะไรใหม่ๆเนาะ สามดาบเป็นรักสามเศร้านะคะ เดอะซัน คุณอาจจะไปพบรักกับคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นหน้าตาดี เอ่อ คิงถือดาบนะคะ สี่ไม้เท้าและก็สิบไม้เท้า ขอขยายสามดาบหน่อยค่ะ เอ่อ ชาริออตนะคะ เด็กถือไม้เท้า ขอขยายสิบไม้เท้าหน่อยค่ะ สิบถ้วย คุณดิวกับคนที่เขาหนึ่ง มีชื่อเสียงเดินทางบ่อยเป็นชาวต่างชาติ เอ่อ เป็นคนที่รักอิสระยังไม่อยากผูกมัด หรือตัวเขาเองมีครอบครัวมีคนรักมีคนในใจนะคะ หรือ หรือความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามา คุณรู้สึกว่าคุณอยากหลุดพ้นจาก เอ่อ พันธะนี้คุณอยากเป็นอิสระอะค่ะ หัวใจของคุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ แล้วคุณก็ยังมีความหวังว่าอยากจะมีความสุขสมหวังในความรัก คุณอาจจะชัดเจนกับเขามากๆ แล้วก็รวมถึงอยากให้เขาชัดเจนกับคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนคนนี้ คุณรักและอยากสร้างครอบครัวกับคนคนนี้มากๆนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย เหนื่อยในที่นี้คือ ความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นคนแบกความสัมพันธ์อยู่คนเดียว หรือความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของการงานมาเกี่ยวข้องนะคะสามดาบในที่นี้มันไม่ได้อาอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวของบุคคลสาม สามคนอย่างเดียว แต่มันหมายถึงว่าความแตกต่างนะคะ การต่างเชื้อชาติ การที่เขาเดินทางบ่อยหรือคุณกับเขาอยู่ห่างกัน หรือมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน ถ้าคุณอายุน้อยกว่าเนี่ยคุณอาจจะรอคอยความชัดเจนหรือรอคอยให้ความรักความสัมพันธ์มันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยระยะทางนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยเพราะอะไรเหนื่อยคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวอยากสมหวังในความรัก หรือครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยก็ได้ หรือคนคนนี้ค่ะเขาอาจจะมีคนในใจ หรือเขามีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ มันขึ้นแบบนี้ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาเองเนี่ยเกิดความลังเลอะไรในใจหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะคบคบกับเขามายังไงเนี่ย แต่เรามองว่าเขามีคนที่จะ จริงจังด้วยสองคน อันนี้นุ่นขอตีในแบบนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าอะไรคุณมีทั้งสี่ไม้เท้าแล้วสิบไม้เท้าอะ แล้วมันมีไพ่สามดาบขึ้นมา แสดงว่าคนในใจของเขาเนี่ยมันต้องมีสองคน อาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาใหม่นะคะทำให้เขารู้สึกลังเลสับสน แล้วคุณก็รอคำตอบที่ชัดเจน หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักครั้งนี้แล้วเกิน ฉันอยากมีอิสระ เปิดใจให้คนอื่นเข้ามา สุดท้ายแล้วคุณก็จะลังเลว่าจะไปกับคนใหม่หรือคนเก่านะคะ มันเป็นได้ทั้งสองกรณีเนาะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะ โฮม คุณอยากมีครอบครัว คุณรู้สึกว่าอยู่กับใครที่เหมือนบ้านแล้วสร้างเอ่อคุณรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ คุณก็อยากจะได้ความรักความสัมพันธ์แบบนั้น หรือจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวแล้ว อยากมีแฟนที่จริงจัง หรืออยากให้เขาเลือกคุณนะคะ การก่อวินาศกรรมด้วยตัวคุณเอง แต่ ก็อยู่ที่ตัวคุณเองแหละว่าคุณจะเลือกทางเดินไหน ถ้าคุณอยากได้ความรักที่อบอุ่น คุณก็ต้องไปเลือกคนที่เขามีความรักให้คุณคนเดียวนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่มีครอบครัวมีความรักที่อบอุ่น มีแฟนที่น่ารัก แล้วไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะ เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะมันเกิดเพราะตัวคุณเอง มันจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสมหวัง หรือมีความทุกข์มีความสุขเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนก่อมันขึ้นมา หรือคุณเป็นคนเลือกที่จะให้มันเป็นไป หนทางความรักครั้งนี้ค่ะ คุณเลือกได้นะว่าจะให้เป็นไปแบบไหน อยากมีครอบครัว อยากมีความรักที่อบอุ่นเหมือนบ้าน คุณเองก็ต้องมีความอบอุ่น แล้วต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรัก หรือถ้าคุณอยากได้คนที่ซื่อสัตย์เหมือนเหมือนคุณ ถ้าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ในความรักมากๆ คุณก็ต้องไปเลือกคนที่เขาเนี่ยมีความรักและซื่อสัตย์ให้คุณเพียงคนเดียว ถ้าคุณไปเลือกคนที่เขาเป็น The Fool หรือคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว มันอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะ เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองอะค่ะ ลองดูนะคะว่า คุณอยากเลือกเส้นทางไหน ความรักความสัมพันธ์ทางนี้คุณสามารถสร้างมันได้ คุณสามารถทำให้มันเป็นไปได้ มันจะไปได้ดี มันจะสวยงาม หรือมันจะพังลง อยู่ที่ตัวคุณเองตัดสินใจนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอักษรของเขาคนนั้นนะคะ มีตัวอะไร มีตัว S นะคะ มีตัว W มีตัว M นะคะ มีสอศาลา มีขอขวดนะคะ มีตัว V มีเลขห้า มีขอไข่นะคะ มีเลขสาม มีตัวเลขเจ็ดนะคะ มี S นะคะ มีงองูสองตัวนะคะ งงๆไปเลยกันเลยทีเดียวนะคะ วันจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เจ็ดวันไปเลยนะ <laughs> เหมารวดไปเลยนะคะ เอ่อเลขนะคะจะเป็นเลขสามสิบห้า ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ดนะคะ เจ็ดสิบสาม อ่า โดดเด่นไปที่สามสิบห้า แล้วก็เลขสองนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ จะมีสมัครสมาชิก ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาท เมื่อสมัครแล้วนะคะ แคปหลักฐานนะคะ เพื่อที่จะมาดูดวงฟรีกับนุ่นได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่คอมเมนต์น่ารักน่ารักนุ่นขอบพระคุณมากๆนะคะ ระหวังว่าจะอยู่เป็นกำลังใจให้กันเป็นนานๆนะ ใครร่วมสมทบทุนหนังสือธรรมะนะคะ ยังสามารถร่วมได้นะคะ ถึงวันที่ สิบห้า มีนานี้นะคะ ก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย